โครงการนวัตกรรมท้องถิ่น โครงการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าเมืองโคราช เป็นเมืองศูนย์กลางสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งในด้านพื้นที่จำนวนประชากร และบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาค เมืองโคราชไม่เพียงแต่เป็นประตูสู่อีสาน หากยังเป็นดินแดนที่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า และวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่หล่อหลอมวิถีชีวิตของผู้คนอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะเรื่องราวของท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม วีรสตรีผู้กล้าที่เสียสละตนเพื่อปกป้องแผ่นดินจากภัยศึกในสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละ ความกล้าหาญ และความรักชาติที่ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวโคราชเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยความเคารพต่อคุณูปการของท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาจึงได้จัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี หรืองานย่าโมขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีเป้าหมายเพื่อเชิดชูวีรกรรมของบรรพชน สร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ท้องถิ่น และเชื่อมโยงประวัติศาสตร์เข้ากับวิถีชีวิตของประชาชน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนในทุกมิติ โดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นที่ประชาชนจำนวนมากต้องเผชิญกับการสูญเสียรายได้ การปิดกิจการ ซึ่งรวมถึงผู้ประกอบการรายย่อย กลุ่มวิสาหกิจชุมชน พ่อค้าแม่ค้า ศิลปินพื้นบ้าน และแรงงานในภาคบริการ การฟื้นฟูเศรษฐกิจและขวัญกำลังใจของประชาชน จึงกลายเป็นภารกิจเร่งด่วนที่ต้องอาศัยกลไกทางวัฒนธรรม และการมีส่วนร่วมของสังคมเป็นเครื่องมือสำคัญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้รับมอบหมายภารกิจจากจังหวัดนครราชสีมา ในการจัดกิจกรรมร่วมเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ประจำปี 2567 เพื่อเป็นกลไกฟื้นฟูท้องถิ่น สร้างโอกาสให้กับประชาชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในระดับจังหวัด จึงได้บูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมาจัดกิจกรรมดังนี้ การแสดงแสงสีเสียงชุดการแสดงวีรชนบุปชาติท้าวสุรนารี ณ เวทีบริเวณสวนรัก หลังลานโอเปร่า กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม วิถีย้อนยุควัฒนธรรมทางเมืองย่า จำหน่ายสินค้าอาหารพื้นบ้านย้อนยุค และผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น ณ บริเวณถนนราชดำเนิน กิจกรรมนวดแผนไทย ณ บริเวณสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมจำหน่ายอาหารสตรีทฟู้ด ณ บริเวณถนนกำแพงสงคราม กิจกรรมตลาดน้ำคูเมือง ณ บริเวณคูเมืองถนนราชดำเนิน กิจกรรมการแสดงลิเก ณ บริเวณหน้าสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมการแสดงเพลงโคราช ณ เวทีตลาดน้ำคูเมือง 8. กิจกรรมรำวงย้อนยุค ณ บริเวณสี่แยกวัดสุทธจินดาวรวิหารด้านคูเมือง 9. การแสดงความสามารถทางด้านศิลปวัฒนธรรมและประเพณีของนักเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา บริเวณเวทีกลางหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา 10. กิจกรรมการแข่งขันศิลปะมวยไทย ณ บริเวณสวนอนุสรณ์สถานวีรชนคนโคราช โดยมีภาคีเครือข่ายที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการดังนี้ กระบวนการพัฒนาขับเคลื่อนนวัตกรรมท้องถิ่น โครงการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี โดยกำหนดโมเดลการพัฒนานวัตกรรมท้องถิ่น โครงการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี บูรณาการกระบวนการสามสร้าง คือสร้างคน สร้างเศรษฐกิจ สร้างเมืองโคราช ซึ่งเป็นนโยบายของดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และวงจร PDCA คือ Plan Do Check Action เพื่อปรับปรุงคุณภาพของการดำเนินงาน โดยนำผลการวิเคราะห์มาปรับปรุงแผนการจัดงาน เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของประชาชน และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขั้นแรก Plan การวางแผน กำหนดประเด็นการศึกษา 3 ประเด็นดังนี้ 1. ประวัติศาสตร์วีรกรรมท้าวสุรนารีและวิถีชีวิตคนโคราช โดยมีที่มาจากผลการศึกษาที่พบว่า เด็กและเยาวชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง ยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วีรกรรมของท้าวสุรนารี และวิถีชีวิตของคนในจังหวัดนครราชสีมา 2. เศรษฐกิจที่เป็นอัตลักษณ์เมืองโคราช โดยมีที่มาจากผลการศึกษาที่พบว่า เศรษฐกิจที่เป็นอัตลักษณ์ของเมืองโคราชอาทิเช่น อาหาร คือหมี่โคราช ผลิตภัณฑ์ คือผ้าไหม เครื่องปั้นดินเผา ยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายจากประชาชนทั่วไป ประกอบกับในช่วงปี 2562 ถึง 2565 เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง ทำให้ผู้ประกอบการและประชาชนได้รับผลกระทบ มีรายได้ลดลง 3. ศิลปวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยว โดยมีที่มาจากผลการศึกษาที่พบว่า ประชาชนบางส่วนยังไม่เข้าใจคำและความหมายของภาษาโคราช รวมถึงเพลงโคราช กำหนดเป้าหมายของ3สร้าง 1. สร้างคน ถ่ายทอดความรู้ประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตคนโคราชสู่เด็กและเยาวชน 2. สร้างเศรษฐกิจ พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ผ่านการจัดงานและส่งเสริมผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ 3. สร้างเมืองโคราช แสดงภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะวัฒนธรรม และส่งเสริมการท่องเที่ยวนำมาสู่แผนกิจกรรมได้แก่ การจัดแสดงแสงสีเสียง ถนนสายวัฒนธรรม และตลาดน้ำย้อนยุค การจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของศิลปินพื้นบ้านและศิลปินร่วมสมัย ขั้นที่ 2 ดูดำเนินการ ดำเนินกิจกรรมตามแผน จัดกิจกรรมต่างๆ ที่วางไว้ตามขั้นตอนและวิธีการที่กำหนด โดยประยุกต์ใช้กระบวนการสามสร้างในการขับเคลื่อน สอดแทรกเนื้อหาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม คือสร้างคน ส่งเสริมการขายสินค้าและบริการ คือสร้างเศรษฐกิจ และนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวและภูมิปัญญา คือสร้างเมืองโคราชในทุกกิจกรรม ขั้นที่ 3 เช็ค ตรวจสอบ ติดตามและประเมินผล ระยะต้นน้ำ ประเมินก่อนการเริ่มกิจกรรม คือความพร้อมของสถานที่ บุคลากร ระยะกลางน้ำ ติดตามระหว่างดำเนินกิจกรรม คือจำนวนผู้เข้าร่วม ความสนใจ ระยะปลายน้ำ ประเมินผลหลังจบกิจกรรม คือความพึงพอใจ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ เก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูลเชิงปริมาณ คือจำนวนผู้เข้าร่วม จำนวนสินค้าที่ขายได้ และเชิงคุณภาพ คือความพึงพอใจ ความเข้าใจในประวัติศาสตร์ โดยมีการกำหนดแนวทางที่ยืดหยุ่น เพื่อรองรับการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงดังนี้ การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการจัดโครงการฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี และประชุมคณะกรรมการดำเนินการ ก่อนการดำเนินงาน และขณะดำเนินงาน ประชุมติดตามและประเมินผลเป็นระยะ และหลังการดำเนินงาน เพื่อสรุปผลดำเนินงานโครงการ และนำผลที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนาการดำเนินโครงการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป การวางแผนด้านการจราจร จังหวัดนครราชสีมา มีแผนดำเนินงานด้านการจราจร โดยแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยและจัดระบบการจราจร มีการประชุมมอบหมายภารกิจ โดยอยู่ในความรับผิดชอบของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้ประสานนำแผนการจัดการจราจร มาร่วมปฏิบัติให้สอดคล้องกับหน่วยงานอื่น ๆ โดยประชาสัมพันธ์สื่อสารให้กับผู้จัดกิจกรรม และผู้ร่วมงานทางเพจ Facebook และ LINE ของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกและปลอดภัยสูงสุด การเตรียมเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาพยาบาล จังหวัดนครราชสีมา มีฝ่ายรักษาพยาบาลในความรับผิดชอบของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา และผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โดยจัดรถพยาบาลฉุกเฉิน เวชภัณฑ์ และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตลอดระยะเวลาจัดงาน ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดเตรียมหน่วยปฐมพยาบาล เจ้าหน้าที่ รถพยาบาลฉุกเฉิน เวชภัณฑ์ เพื่อร่วมปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายปฐมพยาบาล ตลอดระยะเวลาจัดงานเช่นเดียวกัน การสาธารณสุข เช่นการรักษาความสะอาด และการจัดการขยะภายในงาน มีฝ่ายรักษาความสะอาด ในความรับผิดชอบของเทศบาลนครนครราชสีมา จัดเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ และพนักงานรักษาความสะอาดตลอดการจัดงาน ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแลและจัดระเบียบร้านค้า และจัดทำแผนการจัดการขยะ โดยจัดเตรียมจุดวางถังขยะ จัดหาอุปกรณ์ ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมงานในการคัดแยกขยะ และทิ้งขยะให้ถูกต้อง การตรวจประเมินความปลอดภัยด้านอาหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยฝ่ายป้องกันและควบคุมโรคกองสาธารณสุข ได้มีการดำเนินงานอาหารปลอดภัย วันฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีประจำปี 2567 ได้จัดเจ้าหน้าที่ในการออกตรวจมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร ให้คำแนะนำและให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ เพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยของอาหารภายในงานแก่นักท่องเที่ยว และประชาชนผู้เข้าร่วมงาน การรักษาความสงบเรียบร้อย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 32 ตัว ในพื้นที่การจัดงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมารับผิดชอบ โดยปรากฏในจอแสดงภาพได้ทั้ง 32 จุด พร้อมผู้ควบคุม เป็นเครื่องมือช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มาท่องเที่ยวในงาน กำหนดหลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารและสินค้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีคณะกรรมการฝ่ายจัดกิจกรรมจำหน่ายอาหารพื้นบ้านและผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น ในการวางแผน ประสานงาน กำหนดเงื่อนไข หลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารและสินค้าในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อความโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยเผยแพร่หลักเกณฑ์การคัดเลือกผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ของหน่วยงาน ขั้นที่ 4 Act ปรับปรุงแก้ไข วิเคราะห์ผลการประเมิน นำข้อมูลที่ได้จากการติดตามประเมินผล ผลการประเมินความพึงพอใจ มาวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน และข้อเสนอแนะ ปรับปรุงแผนและกิจกรรม นำผลการวิเคราะห์มาปรับปรุงแผนงานการจัดงาน เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของประชาชน และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ความเป็นนวัตกรรมและจุดเด่นของนวัตกรรมที่สร้างความแตกต่าง เป็นการบูรณาการความร่วมมือของภาคีเครือข่ายได้แก่ คณะกรรมการจัดการแสดงแสงสีเสียง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารและสินค้า ผลิตภัณฑ์ของดีจังหวัดนครราชสีมา กลุ่มสมาคมลิเก กลุ่มเพลงโคราช กลุ่มรำวงย้อนยุค กลุ่มโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กลุ่มศิลปินพื้นบ้านศิลปินร่วมสมัย กลุ่มมวยโคราช และกลุ่มนวดแผนไทยในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น ส่งเสริมการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้การจัดงานในปี 2567 ได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ที่กำหนดไว้สำหรับปี 2564 ถึง 2567 ว่า โคราชโฉมใหม่ คนคุณภาพ ศูนย์รวมเศรษฐกิจการค้า เมืองแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีพันธกิจหลักคือ สร้างคน สร้างเศรษฐกิจ สร้างเมืองโคราช วิสัยทัศน์และพันธกิจดังกล่าว ได้สะท้อนอยู่ในโครงการนี้อย่างเป็นรูปธรรม โดยแผนการจัดกิจกรรมหลากหลาย เช่นการแสดงแสงสีเสียงชุดวีรชนบุพชาติท้าวสุรนารี การรำบวงสรวง การแสดงเพลงโคราช ลิเก รำวงย้อนยุค และกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม ที่เน้นการจำหน่ายอาหารพื้นเมืองและสินค้าชุมชน รวมถึงการจัดเวทีแสดงความสามารถของเยาวชนในพื้นที่ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเทิดทูนวีรกรรมของบรรพชน แต่ยังเป็นโอกาสในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพิ่มช่องทางการค้าขาย ส่งเสริมการจ้างงาน และสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น แตกต่างจากรูปแบบการจัดงานเมื่อครั้งอดีต จะมีการจำหน่ายสินค้าของภาคเอกชนที่มาจากทั่วประเทศ โดยในปัจจุบันได้กำหนดพื้นที่ให้กลุ่มวิสาหกิจ หรือสินค้าชุมชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ในบริเวณพื้นที่การจัดงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมารับผิดชอบ กำหนดพื้นที่การจำหน่ายอาหารและสินค้า เวทีการแสดงต่างๆของจังหวัดนครราชสีมา ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ค้าหรือผู้ร่วมงานแต่อย่างใด อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายให้กับผู้ประกอบการร้านค้า เพื่อดึงดูดความสนใจให้กับผู้ที่มาเที่ยวงาน นอกจากนี้ การจัดงานยังเปิดพื้นที่ให้เกิดการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรชุมชน และภาคประชาชนอย่างกว้างขวาง เพื่อสะท้อนแนวคิด การพัฒนาโดยประชาชนเพื่อประชาชน ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ยึดถือในการบริหาร ผลกระทบของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น ต่อการบริหารจัดการท้องถิ่น ด้านความร่วมมือ มีภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชน และประชาชนที่เข้มแข็ง มีการแลกเปลี่ยนแนวคิด และการทำงานร่วมกันโดยแต่ละภาคีเครือข่าย มีบทบาทสำคัญดังนี้ ผลกระทบของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น ต่อการบริหารจัดการท้องถิ่น ด้านความร่วมมือ มีภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชน และประชาชนที่เข้มแข็ง มีการแลกเปลี่ยนแนวคิด และการทำงานร่วมกันโดยแต่ละภาคีเครือข่าย มีบทบาทสำคัญดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา 2. เทศบาลนครนครราชสีมา 3. ส่วนราชการต่างๆในจังหวัดนครราชสีมา 4. ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา และสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา 5. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมา 6. หน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดนครราชสีมา 7. อำเภอทั้ง 32 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา 8. เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา 9. การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.สำนักงานนครราชสีมา 10. หน่วยงานทางการแพทย์ 11. หน่วยงานเอกชน ด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต สินค้าชุมชนได้รับการพัฒนาเป็นสินค้าโอท็อป การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพิ่มรายได้ให้กับคนในพื้นที่ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ กระจายรายได้สู่พื้นที่จังหวัดเพิ่มมากขึ้น ประชาชนมีรายได้และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้านวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์ คนรุ่นใหม่รู้จักและสืบสานภาษาและวัฒนธรรมโคราช จากกิจกรรมและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมในโครงการ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมย้อนยุคตลาดน้ำคูเมืองและถนนคนเดิน กลายเป็นจุดขายที่มีกิมมิคของงาน ที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครราชสีมา ต่อประชาชนเชิงปริมาณ 1. นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี และเดินทางมาท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดนครราชสีมา เปรียบเทียบ 3 ปีดังนี้ ผู้เข้ามาท่องเที่ยวชมงานในปี 2566 จำนวน 419,819 คน ปี 2567 308,002 คน และปี 2568 587,294 คน รวมทั้งสิ้น 1,315,115 คน 2. สร้างรายได้จากการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน จากการจ้างงานในกิจกรรมต่างๆ ข้อมูลเปรียบเทียบ 3 ปีดังนี้ ต่อประชาชนเชิงคุณภาพ 1. ภาษาโคราช เพลงโคราช และวัฒนธรรมท้องถิ่นได้รับการสืบสาน 2. จังหวัดนครราชสีมา กลายเป็นจุดหมายปลายทางด้านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ 3. เกิดเครือข่ายผู้ประกอบการโอท็อป นักท่องเที่ยว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประธรรมที่สะท้อนถึงความยั่งยืนและการขยายผลของโครงการนวัตกรรม 1. ด้านการสร้างความร่วมมือและเครือข่ายจากภาคส่วนต่างๆ ได้แก่ ภาครัฐ เอกชน รัฐวิสาหกิจ และภาคประชาชน มีส่วนร่วมมากขึ้นดังนี้ เกิดเครือข่ายทางวัฒนธรรมที่ส่งเสริมอัตลักษณ์จังหวัดนครราชสีมา ได้แก่ กลุ่มเครือข่ายศิลปินต่างๆ ที่ร่วมจัดการแสดงในงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มนวดแผนไทย กลุ่มผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารและสินค้าของดีจังหวัดนครราชสีมา 2. ด้านการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ ด้านวัฒนธรรม ส่งเสริมอัตลักษณ์จังหวัดนครราชสีมา สู่การรับรู้ต่อสาธารณชน เช่น การจัดแสดงรำบวงสรวงย่าโม การส่งเสริมเพลงโคราช ภาษาโคราช ในสถาบันการศึกษาและงานวัฒนธรรม การแสดงแสงสีเสียงวีรกรรมท้าวสุรนารี การแสดงของกลุ่มศิลปินต่างๆ การแข่งขันศิลปะมวยไทย ได้ส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา และนักท่องเที่ยวได้มีความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จังหวัดนครราชสีมา รวมถึงประวัติวีรสตรีของจังหวัดนครราชสีมา เกิดความภาคภูมิใจ และส่งเสริมความสามัคคีของคนในชาติ 3. ด้านการประชาสัมพันธ์ มีช่องทางการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของโคราชที่เข้าถึงง่าย เป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้อัตลักษณ์ ความเป็นมาของจังหวัดนครราชสีมาต่อสาธารณชน รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ความยั่งยืนและการต่อยอดหรือขยายผลโครงการนวัตกรรม จากการดำเนินโครงการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ได้นำโครงการนวัตกรรมมาขยายผล โดยส่งเสริมต่อยอดเป็นโครงการต่างๆ เพื่อสะท้อนความยั่งยืนของโครงการดังนี้ 1. โครงการจัดงานเด่นของดีโคราช จัดขึ้นระหว่างวันพฤหัสบดีที่ 25 ถึงวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ายสุรนารี เป็นการส่งเสริมเครือข่ายรัฐวิสาหกิจ ที่มาจำหน่ายสินค้าในงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ให้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้า เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นให้ดียิ่งขึ้น 2. โครงการส่งเสริมการตลาดเพื่อผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าท้องถิ่น จัดขึ้นระหว่างวันอังคารที่ 4 ถึงวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 ณ โรงแรมโคราชโฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการ ผู้ค้าขายสินค้า เครือข่ายรัฐวิสาหกิจของดีจังหวัดนครราชสีมา ที่มาจำหน่ายสินค้าในงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ให้มีการพัฒนาสินค้า ต่อยอด ขยายช่องทางการตลาด เพื่อให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นต่อไป 3. โครงการส่งเสริมสนับสนุนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาประจำปี 2567 กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการแข่งขันศิลปะมวยไทย จัดขึ้นระหว่างวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 ณ บริเวณลานเมนพรหมทัต อำเภอพิมาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนและประชาชนได้รู้กฎกติกาการเล่นกีฬา ส่งเสริมทักษะกีฬามวยไทย พัฒนาสู่การสร้างความเป็นเลิศทางด้านกีฬาต่อไป 4. เป็นต้นแบบการจัดงานกิจกรรมโครงการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำอำเภอทั้ง 32 อำเภอ ทั้งนี้ในปีงบประมาณ 2568 องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้สนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 11 อำเภอ ต่อไปเป็นความคิดเห็นจากผู้แทนเครือข่ายที่ร่วมจัดกิจกรรมงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี
ผมว่า เป็นการสร้างสีสันให้กับงาน สีสันก็คืออะไร เราได้สนุกสนานกัน มีนางรำมีคนออกมารำทุกวงดีใจครับ ผมว่าดีครับเอากลับคืนมาได้ ถึงย้อนยุค 100% แต่ ก็ถือว่ากลิ่นไอของลูกทุ่ง และรำวง ยังไม่สูญหายไปไหน ยังกลับมาสู่พี่น้องชาวโคราชมุมมองผมว่า อบจควรน่าจะอนุรักษ์เอาไว้ดีกว่าครับ ไม่ให้มันเสื่อมสลายหายไป
ครับสำหรับ ทางอบจนะครับที่สนับสนุนศิลปะพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงโคราชเพลงลิเกเป็นรำวงนะครับให้ดำรงคงอยู่และมีเท่าทุกวันนี้ผมคิดว่าดีมากนะครับคนโคราชดูลิเกโคราชเนี่ย มันอบอุ่นอยู่แล้วและเขาก็คุ้นเคยกับนักแสดงของเขาที่เข้ามาผมเห็นว่าเขามีความสุขทุกวัน เขา หัวเราะทุกวันยิ้มไปทุกวันเพราะลิเกโคราชเป็นอะไรที่มันไวสนุกแล้วก็เหมือนกับคนกันเองนะครับเป็นคนมาดูคนรู้จักว่าแสดงผมว่าเขามีความสุขมากนะครับ
ในส่วนรายได้ก็ มีบ้างครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะ
ก็ได้แบ่งๆกันละค่ะวันหนึ่งก็คนละ 300 400 อยู่ประมาณอะไรเงี้ยค่ะเพราะช่วงหน้าฝนหน้าเลยก็ไม่ค่อยมีงานก็ได้เล่นๆกันด้วยความศรัทธาของแต่ละคนที่เข้ามานะคะศรัทธายะโมของเรา
เป็นบาง 3 4 400 ประมาณนี้
เราก็ได้แสดงแล้วก็คุณย่าท่านก็ชอบช่วยเหลือลูกหลานทุกๆคน
ในส่วนของจุดเด่นเลยนะครับของอบจก็คือการดึงเอา ผู้ประกอบการนะครับทั้ง 32 อำเภอเข้ามามีส่วนร่วมในงานใหญ่นะครับระดับจังหวัดในจังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการที่เอา ผู้ประกอบการนะครับจากต่างอำเภอที่เขาไม่มีโอกาสนะครับได้เข้ามา ในพื้นที่ที่มีการจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากและมีระยะเวลาในการค้าขายนะครับยาวนานถึง12วัน12คืนและเป็นการรวมตัวของทุก คนนะครับจะต้องมาเที่ยวงานนี้อย่าลืมนะครับโคราชมีคนถึง2,600,000กว่าคน และจะต้องมาเที่ยวงานนี้หลายแสนคนทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเปิดโอกาสทางด้านเศรษฐกิจอย่างมากนะครับเพื่อให้ คนนะครับมาค้าขายในพื้นที่นี้
โครงการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี จึงเป็นโครงการนวัตกรรมที่บูรณาการกระบวนการสามสร้าง คือสร้างคน สร้างเศรษฐกิจ สร้างเมืองโคราช และวงจร PDCA เพื่อปรับปรุงคุณภาพการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้นำไปใช้ในการพัฒนาเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา โดยเกิดเป็นรูปธรรมที่สามารถต่อยอดและขยายผล สร้างพลังใหม่ให้กับเมืองโคราชในยุคหลังโควิด ยกระดับอัตลักษณ์วัฒนธรรมให้เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เป็นกลไกสำคัญในการฟื้นฟูสังคม สร้างความสามัคคีส่งเสริมความยั่งยืน และผลักดันนครราชสีมาให้ก้าวไปข้างหน้า ในฐานะเมืองใหญ่ที่มั่นคง ทันสมัย และน่าภาคภูมิใจอย่างแท้จริง